ริมทานธรรมสถานขอเชิญพุทธศาสนิกชนร่วมงานบุญใหญ่ ร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีนานาชาติณริมทานธรรมสถานข้างอ่างเก็บน้ำห้วยลำพอกอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ทอดถวายในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าภาพหลักบริวารกฐินสามัคคีโดยโยมแม่นุสวรรณเจมส์จากประเทศสหรัฐอเมริกาและมีอคันตุกะสมทบกองกฐินจาก ยี่สิบสอง ประเทศบังคลาเทศบราซิลบัลแกเรียกัมพูชาฮังการีอินเดียอินเดียปัญจบีอินโดนีเซียอิตาลีอิสราเอลญี่ปุ่นเกาหลีสปป.ลาวเมียนมาเนปาลฟิลิปปินส์รัสเซียสโลวาเกียศรีลังกาสหรัฐอเมริกาและอูกันดาขอเชิญร่วมสร้างบุญสร้างทานบารมีกับสายบุญจาก ยี่สิบสอง ประเทศและขอเชิญร่วมปฏิบัติธรรมบวชเนกขมะบารมีในวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และในคืนวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนร่วมงานลอยกระทงนานาชาติครั้งที่หนึ่งณริมทานธรรมสถานขอเชิญชวนผู้ใจกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีเจ้าภาพโรงทานหรือเจ้าภาพอื่นๆได้ตามแต่กำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่พระอาจารย์อาคมอาสโพ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด เก้า พระอาจารย์คำรณทิตเมธี ศูนย์ แปด สาม เจ็ด เก้า สี่ หก ห้า เก้า ศูนย์ หรือที่แม่หญิงธัญธรหฤทัยถาวร ศูนย์ แปด หก สี่ หก เจ็ด สี่ หก เก้า สอง พุทธศาสนิกชนผู้อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สอง สาม สอง แปด ห้า ชื่อบัญชีพระคำรณสิงโตทองร่วมงานบุญใหญ่ร่วมสร้างบุญทานบารมีกับพี่น้องชาวพุทธจาก ยี่สิบสอง ประเทศร่วมงานกฐินนานาชาติและงานลอยกระทงนานาชาติในครั้งนี้ได้บารมีมหากุศลใหญ่